สิ่งที่มันติดตัวผมตลอดเวลา สิ่งที่ผมอยากจะพูดมากเลยวันนี้นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผู้ต้องหาที่รับสารภาพและศาลตัดสินจำคุกไปเนี่ยให้การรับสารภาพหมดว่าไม่ได้เกี่ยวกับผมเลย
ครับ
ผมไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุเลยในคืนเกิดเหตุ ถึงแม้จะเป็นสำนักงานซึ่งตามข่าวว่าเป็นบ้านผมไม่ใช่ เป็นสำนักงานเป็นบริษัท
ร้อยเอกธรรมนัสมีเวิร์คคดีตุ๋ยแล้วค่ะตามหลอกหลอนทวิตเตอร์เดือดสนั่นจ่อไม่ติดโผครม.อุ๊งอิ๊งชวดนั่งรัฐมนตรีซ้ำรอยยุคลุงตู่จากกรณีค่ะที่เมื่อวานนี้วันที่ 20 สิงหาคม 2567 ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐได้มีการออกมาแถลงข่าวพร้อมด้วยสสพรรคพลังประชารัฐและตัวแทนจากพรรคเล็กที่ก็อ้างว่ามีราว 20 คนที่มีการไปรวมตัวกันที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อประกาศยืนยันว่ารวมรัฐบาลแน่นอนกับพรรคเพื่อไทยเมื่อมีการถามว่ายังไม่ออกจากพรรคพลังประชารัฐใช่หรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสตอบว่าตามกฎหมายถ้าเขายังไม่ขับเราออกเราก็ยังอยู่อย่างนี้เวลาประชุมสภารัฐบาลไปทางไหนเราก็ไปทางนั้นเมื่อถามว่าถ้าในกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสไม่ได้เป็นรัฐมนตรีจะมีผลอะไรไหมร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าเอาเป็นว่าพวกเราเป็นแนวร่วมรัฐบาลซึ่งก็มีการจับทางได้ว่านี่เป็นการวัดพลังกับบิ๊กป้อมแต่คำตอบก็แสดงถึงความไม่มั่นใจว่าจะสามารถรั้งเก้าอี้รัฐมนตรีของตัวเองไว้ได้หรือไม่จากกระแสข่าวที่ร้อยเอกธรรมนัสหลุดโผครม.อุ๊งอิ๊งซึ่งก็เป็นข่าวที่ออกมาหนาหูพักใหญ่ที่แววว่าเพราะลูกสาวนายใหญ่ไม่อยากเสี่ยงพัวพันคนมีแผลมีเรื่องเช้าเก่าๆให้เอามาขุดค้นเล่นงานในภายหลังเพราะหวั่นจะซ้ำรอยนายเศรษฐาทวีสินที่มีการแต่งตั้งคนมีแผลอย่างนายพิชิตชื่นบานโดยล่าสุดค่ะก็มีกระแสข่าวว่าหากร้อยเอกธรรมนัสหลุดเก้าอี้รัฐมนตรีก็อาจจะส่งน้องชายอย่างนายอัคราพรหมเผ่าอดีตนายกอบจ.พะเยาไปนั่งรัฐมนตรีแทนแต่ประเด็นนี้ค่ะก็ยังมีความเป็นไปได้ไม่มากนักเพราะเคยมีเหตุการณ์ในลักษณะนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วที่ทำให้นายอัคราก้าวไม่ถึงเก้าอี้รัฐมนตรีโดยเมื่อช่วงประมาณเดือนมิถุนายนปีพ.ศ. 2562 พครม.ประยุทธ์ 2/1 เคยมีชื่อนายอัคราติดโผรัฐมนตรีแต่ก็เกิดกระแสหยีเพราะถูกตั้งคำถามคุณสมบัติของคนในพรรคพลังประชารัฐที่เหมาะสมก็มีเยอะแยะแต่ถึงขั้นจะต้องเอารองนายกอบจ.มานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีดีซึ่งส่งผลให้นายอัคราก็เลยแห้วเก้าอี้รัฐมนตรีมาแล้วหากจะพูดถึงเส้นทางการเข้าสู่เก้าอี้รัฐมนตรีของร้อยเอกธรรมนัสนั้นก็เรียกว่าลุ่มลุ่มดอนดอนเคยเป็นรัฐมนตรีก็อยู่ได้ไม่นานก็เคยโดนปลดกลางอากาศในยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาแล้วโดยพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีได้มีการกราบบังคมทูลให้รัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งเพื่อความเหมาะสมและบังเกิดประโยชน์แก่ราชการตามมาตรา 171 หลังจากที่มีการขุดคุยเรื่องราวเช้าๆของร้อยเอกธรรมนัสหนาหู และดูเหมือนว่าทุกครั้งที่ร้อยเอกธรรมนัสจะลุ้นขึ้นโผครม.ก็จะถูกขุดคุยเรื่องราวเช้าๆในอดีตออกมาตอกย้ำทุกครั้ง โดยก็มักจะโดนพุ่งเป้าค่ะไปที่ภาพลักษณ์ของอดีตนายทหารในมุมของผู้กว้างขวางเคยพัวพันในคดีใหญ่และเคยถูกถอดยศในสมัยที่นายชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อเดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2541 และถูกเพ่งเล็งว่าเป็นนักการเมืองที่มีพฤติกรรมเป็นเจ้าพ่อผู้กว้างขวางผู้มีอิทธิพลหรือมาเฟียอย่างล่าสุดค่ะก็พบว่าในทวิตเตอร์นั้นเดือดสนั่นเกี่ยวกับข่าวของร้อยเอกธรรมนัสกับพวกในปีพ.ศ. 2541 ที่เข้าไปพัวพันกับคดีล่วงละเมิดทางเพศแล้วฆาตกรรมดร.ภูลสวัสดิ์จิราพรซึ่งก็เป็นด็อกเตอร์หนุ่มค่ะแล้วก็ยังเป็นผู้เชี่ยวชาญพิเศษของกระทรวงยุติธรรมด้วยจนทำให้เมื่อวานนี้ค่ะแฮชแท็กธรรมนัสก็ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์โดยในทวิตเตอร์ได้มีการทวิตว่าธรรมนัสโดนขุดเรื่องฉาวแล้วที่มาของคำว่าผู้กองตุ๋ยยังมีเรื่องอะไรอีกไหมนะอยากเห็นโฉมหน้าครม.ชุดใหม่จริงๆพร้อมกับมีการแนบภาพข่าวที่มีการพาดหัวข่าวใหญ่ๆว่ายันตุ๋ยก่อนฆ่าพบอสุจิในทวารหนักด็อกเตอร์และก็มีการระบุว่าเผยผลชันสูตรด็อกเตอร์พบคราบอสุจิในทวารหนักคาดถูกตุ๋ยก่อนตายร้อยเอกมนัสเข้ามอบตัวแล้วฟอร์มสุดใหญ่มีผู้บังคับบัญชาและก็ยังมีคลิปค่ะที่มีการเปิดเผยภาพปกนิตยสารของมติชนสุดสัปดาห์ที่มีรูปของร้อยเอกมนัสหรือว่าร้อยเอกธรรมนัสในวัยหนุ่มและก็มีข้อความระบุว่า Black Door ผู้กองตุ๋ยซึ่งในเล่มนั้นนะคะก็มีเนื้อหาบทความระบุถึงเรื่องบทเรียนจากกรณีผู้กองตุ๋ยถึงเวลาหรือยังที่สังคมไทยจะเปิดใจรับความแตกต่างโดยก็มีการเชื่อมโยงค่ะไปถึงการคาดการณ์ถึงสาเหตุของการสังหารดร.หนุ่มครั้งนี้ว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการปกปิดพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศนั่นเองโดยหลังจากที่ทวิตเตอร์ดังกล่าวค่ะมีการเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้าไปแชร์แล้วก็แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเช่นเรื่องผู้กองตุ๋ยเป็นคำที่ถูกใช้ในบริบททางการเมืองและสังคมไทยโดยเชื่อมโยงกับกรณีฉาวต่างๆของบุคคลในแวดวงการเมืองความอยากเห็นโฉมหน้าของครม.ชุดใหม่ของนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 นั้นเป็นสิ่งที่หลายคนกำลังติดตามและรอคอยว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างในอนาคตใจความคือการเปลี่ยนแปลงในระดับสูงที่อาจมีผลกระทบต่อทิศทางการเมืองของประเทศพร้อมกับมีการทิ้งท้ายครม.อุ๊งอิ๊งและหลายคอมเมนต์นะคะก็เรียกว่าไม่เห็นด้วยค่ะที่จะให้คนที่มีคดีพัวพันฉาวๆขึ้นนั่งรัฐมนตรีทั้งนี้พบว่าคดีที่เกี่ยวข้องกับร้อยเอกธรรมนัสที่ถูกขุดคุยขึ้นมานั้นก็เป็นคดีที่เกิดขึ้นในปีพ.ศ.
2541 โดยมีผู้สรุปคดีเอาไว้บางช่วงบอกว่าเหยื่อก็คือดร.ภูลสวัสดิ์จิราพรซึ่งเป็นดร.หนุ่มจบการศึกษาจากระดับปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยวอชิงตันทำงานเป็นนักวิชาการค่ะที่ TDRI แล้วก็ยังเป็นผู้เชี่ยวชาญพิเศษของกระทรวงยุติธรรมดร.คนนี้เคลื่อนไหวอยู่ในแวดวงไฮโซและวงการคนมีสีนั่นก็คือทหารและตำรวจและยังเป็นเพื่อนค่ะกับนายวันเฉลิมอยู่บำรุงโดยกระทั่งวันที่ 11 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2541 พี่สาวของดร.ภูลสวัสดิ์ก็มีการเข้าแจ้งความกับตำรวจเนื่องจากน้องชายหายตัวลึกลับพร้อมกับรถยนต์ส่วนตัวยี่ห้อออดี้ต่อมาตำรวจค่ะก็ได้มีการพบร่างของดร.ภูลสวัสดิ์ซึ่งก็มีการระบุว่าไม่แน่ใจเรื่องสาเหตุการเสียชีวิตเพราะข่าวนั้นหายากมากแต่ที่แน่ๆผลชันสูตรคือดร.ถูกกระทำชำเราทางทวารหนักหลังจากพบศพไม่นานนักผู้กองตุ้ยหรือว่าร้อยเอกธรรมนัสชื่อตอนนั้นก็ตกเป็นผู้ต้องหาและมีการเดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจโดยมีสหคุ้มกันอย่างแน่นหนากระแสเรื่องแรงจูงใจในการฆาตกรรมมีอยู่หลายประเด็นประเด็นที่1ก็มีการอ้างว่ากันว่าดร.ภูลสวัสดิ์บังเอิญไปรู้เรื่องรสนิยมทางเพศแบบชายรักชายของร้อยเอกมนัสจึงจำเป็นต้องเก็บเพื่อปิดปากโดยผู้ให้ข้อมูลบอกว่าเป็นข้อมูลที่สอดคล้องกับผู้ตายที่โดนชำเราด้วยว่าเป็นเหตุบังเอิญหรือว่าเป็นการจัดฉากส่วนประเด็นที่2ค่ะก็อ้างว่าด้วยเรื่องของหนี้สินประเด็นที่3อาจจะเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานในกระทรวงยุติธรรมอาจจะขัดแข้งขัดขาใครก็เป็นได้อย่างไรก็ตามร้อยเอกธรรมนัสค่ะก็มีการต่อสู้คดีอยู่ประมาณ3ปีกว่าๆศาลฎีกาได้มีการตัดสินยกฟ้องและก็มีการระบุว่ามีหลักฐานคดีฆาตกรรมดร.ภูลสวัสดิ์ที่ถูกยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างในงานวิจัยของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งโดยในงานวิจัยนี้ก็จะเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมของข้าราชการทหารในบทนำก็มีการยกตัวอย่างคำตัดพ้อที่ญาติของผู้เสียชีวิตรู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมอีกด้วยและอีกหนึ่งแฟกต์ก็คือที่คุณชวนหลีกภัยที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีณขณะนั้นเป็นคนที่ผลักดันให้มีการถอดยศร้อยเอกมนัสด้วยโดยให้เหตุผลว่าจะทำให้กองทัพมัวหมองทั้งนี้ร้อยเอกธรรมนัสค่ะก็เคยมีการออกมาชี้แจงทุกเรื่องผ่านการให้สัมภาษณ์ในรายการ News Talk ตัวจริงเสียงจริงทาง News One เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม ปี พ.ศ. 2562 ว่าธรรมนัสเปิดใจยอมรับคดีออสเตรเลียเป็นตราบาปในชีวิตแต่เป็นเรื่องโอละพ่อเพราะตนไม่ได้ถูกตัดสินว่าค้าหรือผลิตยาเสพติดและสุดท้ายศาลยกฟ้องส่วนคดีฆาตกรรมดร.ศาลยกฟ้องพร้อมยืนยันตนไม่ใช่พวกรักร่วมเพศเพราะตนไม่มีส่วนพัวพันต้องอยู่ในคุก 3 ปีช่วงต่อสู้คดีก็ถือเป็นความซวยย้ำไม่มีสัมปทานกับกองสลากแล้วหลังบิ๊กแดงขึ้นเป็นประธานส่วนฝ่ายค้านสมัยตนอยู่เพื่อไทยยังรับรองคุณสมบัติให้ลงสมัครสส พร้อมกับมีการบอกว่าเปลี่ยนแปลงอดีตไม่ได้แต่ขอพิสูจน์ตัวเองหลังถวายสัตย์ปฏิญาณจะตั้งใจทดแทนคุณแผ่นดินโดยเรื่องของตุ๋ยแล้วฆ่านั้นร้อยเอกธรรมนัสค่ะก็เคยมีการชี้แจงบางช่วงบอกว่าซึ่งจริงๆแล้วคดีนี้ตำรวจภูธรภาค 3 สรุปสำนวนมาแล้วว่าผมไม่เกี่ยวข้องแต่ผู้ใต้บังคับบัญชาของผมไปทำให้เขาเสียชีวิตผู้ต้องหาที่ให้การรับสารภาพมาโดยตลอดก็ถูกสอบสวนใหม่ด้วยวิธีการของตำรวจซึ่งผมไม่อยากพูดถึงคดีนะคดีมันจบไปแล้วก็เอาผมไปเป็นผู้ต้องหารวมสิ่งที่มันติดตัวผมอยู่ตลอดเวลานี้สิ่งที่ผมอยากจะพูดมากในวันนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจบางท่านบอกว่าผู้ตายมีคราบอสุจิในทวารหนักซึ่งก็พยายามจะเบนว่าผมนิยมรักร่วมเพศซึ่งจริงๆแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผู้ต้องหาได้รับสารภาพและศาลตัดสินจำคุกให้การรับสารภาพหมดว่าไม่ได้เกี่ยวกับผมเลยผมไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุเลยในคืนเกิดเหตุถึงแม้จะเป็นสำนักงานซึ่งตามข่าวบอกว่าเป็นบ้านผมไม่ใช่เป็นสำนักงานเป็นบริษัทพอต่อสู้คดีมาตั้งแต่ปี 2541 ตนถูกคุมตัว 3 ปี 1 เดือนในเรือนจำไม่ได้รับการประกันตัวจนปี 2544 ได้รับการประกันตัวแล้วออกมาสู้คดีข้างนอกสู้คดีจนปี 2547 ศาลสั่งยกฟ้องจำเลยที่ 1 และจำเลยที่ 3 ถึงจำเลยที่ 5 และ 6 ทั้งหมดมีจำเลยที่รับสารภาพคือจำเลยที่ 2 ที่ศาลตัดสินจำคุก 9 ปีซึ่งคดีก็จบไปอัยการไม่อุทธรณ์ตนถูกศาลยกฟ้องซึ่งคดีก็จบไปร้อยเอกธรรมนัสบอกว่านี่คือเรื่องของคดีฆ่าซึ่งผมไม่ได้ไปพัวพันอะไรแต่ว่าการที่ต้องไปอยู่ในคุก 3 ปี 1 เดือนก็ถือว่าโชคร้ายของผมพอศาลยกฟ้องถามว่าผมจะกลับเข้ามารับราชการอีกไหมผมบอกผมไม่อยากเป็นทหารแล้วอย่างที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปนี่เป็นเรื่องของคดีครับสรุปค่ะเรื่องที่มีการไปพัวพันกับคดียาเสพติดและก็ตุ๋ยแล้วค่ะนั้นร้อยเอกธรรมนัสศาลยกฟ้องทั้งสองคดีและนี่ก็คือเรื่องราวค่ะที่มีการหยิบยกมาให้ได้รับทราบหลังจากที่เรื่องนี้เป็นประเด็นอย่างมากในโลกโซเชียลโดยเรื่องทางคดีที่เคยถูกจำคุกต่างประเทศนั้นเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2564 ศาลรัฐธรรมนูญค่ะก็มีการยกหลักอธิปไตยของประเทศมาเป็นหนึ่งในเหตุผลหลักที่มีการลงมติเป็นเอกฉันท์ว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าไม่ได้พ้นจากสถานภาพสสและรัฐมนตรีเนื่องจากคำพิพากษาของศาลในต่างประเทศไม่ใช่ศาลไทยชี้เอาคำพิพากษาต่างประเทศมาบังคับไม่ได้หวั่นกระทบอำนาจอธิปไตยทางศาลของไทยนั่นก็คือเรื่องที่มีคนไปร้องเรียนเรื่องของคุณสมบัติแต่ในทางจริยธรรมค่ะก็ยังไม่ได้ถูกตัดออกไปยังคงมีความสุ่มเสี่ยงเช่นกันหากมีคนไปร้องเรื่องนี้ในอนาคต